หนึ่งวันในหนึ่งปีเราสามารถทำดีได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากโครงการที่เราเรียกว่า SCB ชวนกันทำดี ชักชวนให้เพื่อนๆพนักงานมาช่วยกันทำอะไรให้กับชุมชน หรือให้กับสังคมเราทางธนาคารตระหนักถึงความสำคัญของคนรุ่นใหม่ ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ คนที่รู้จักแบ่งปันรู้จักให้ให้กับคนอื่นด้วย
ก็เคยได้เข้าร่วมโครงการปลูกป่าชายเลนนะคะ เพราะว่าทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะมีจัดโครงการนี้ขึ้นมาก็รู้สึกภูมิใจ
ถ้าเราจริงใจที่จะเป็นผู้ให้เนี่ยไม่ต้องอายใครครับ
one day one year dot com นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆ แบบนี้ร่วมกันค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมาก ๆ ที่จัดขึ้นและเล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนในการทำกิจกรรมดีๆทำสิ่งดีๆ ตอบแทนคืนให้กับสังคม SCB แบ่งปัน หนึ่ง วันใน หนึ่ง ปีค่ะ